สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรชมพูผู้ประเสริฐค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าทนายเพชรค่ะ การพกพาอาวุธปืนโดยที่ไม่มีใบอนุญาต ย่อมเป็นความผิดอยู่แล้วค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเราเห็นบุคคลนำพาอาวุธมาอาจจะไม่ใช่ปืน ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน อาจจะเป็นเช่น มีดหรือไม้ก็ตามนะคะ ณ ที่ตรงนี้ทุกคนก็อาจจะสร้างความตื่นตระหนกอยู่แล้วโดยทั่วไปค่ะ ส่งผลให้บุคคลนั้นอาจจะได้รับโทษทางอาญาด้วยค่ะ การพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะอาจจะทำให้ทุกคนตื่นตระหนกแล้ว ยิ่งอาจจะก่อให้เกิดเหตุอาชญากรรมได้ด้วยค่ะ ต้องไปขอใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ค่ะ
เอาไงวะไอ้ปลอน เด็กนี่เพื่อนมึงไม่ใช่เหรอ ใจคอมึงจะปล่อยให้เด็กนี่มันตายเหรอวะ
นอกจากอาวุธปืนแล้วก็ยังมีวัตถุกระสุนปืน ดอกไม้เพลิง วัตถุระเบิด สิ่งเทียมอาวุธปืน และดอกไม้ไฟ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บุคคลที่มีสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วไม่มีใบอนุญาตให้ครอบครองและนำไปใช้นะคะ จะถือว่าเป็นความผิดโดยกำหนดโทษระวางไว้ตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทค่ะ